สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พบกันกับแนวทางสายด่วนนะครับพี่ๆเนาะสายด่วน3ลาวนะครับ ลาวสามัคคีสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับพี่ๆ ก็สำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับพี่ๆเนาะก็มาแค่รอบเดียว แต่ว่าท่านใดที่ติดตามเนาะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับพี่คุ้มอยู่เนาะเพราะว่าแตก3ตัวนะครับท่านใดที่ติดตาม3ตัวเนี่ยนะครับ ส่วนในตัวเจาะเนี่ยมาในเด่นรองเนาะแต่ว่ามาบนล่างนะครับพี่ๆเนาะเด่นเนี่ยมาคู่กันเลย ผมให้1กับ7นะครับสามัคคีผลที่ออก7 1 2กับ1 7นะครับเนาะท่านใดเอา1หรือเอา7ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่1 2 1 7เนาะเนี่ย มาตรงๆเลยแต่เสียดายที่ผมไม่ได้เน้นให้แล้วก็แตก3ตัวด้วยนะครับพี่ๆรอบแรกเนาะ ส่วนสามัคคี VIP นะครับให้4กับ3ผลที่ออก19251อันนี้หลุดไป ลาว VIP นะครับให้9กับ5ผลที่ออก3 8 1 6 3อันนี้ก็หลุดไปนะครับเมื่อวานนี้1เดินเนาะเนี่ย1 2 1 7 5 1 8 1นะครับ3ลาวเมื่อคืนนี้เนาะ1เดิน ส่วนในค่ำคืนนี้เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับค่ำคืนวันที่30นะครับกรกฎาคม 2568นะครับชื่นชอบในรอบไหนนะครับพี่ๆเนาะแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆแนวทางแอดก็ทำตามสูตรคำนวณเนาะมีเข้ามีหลุดนะครับ ผมให้ไปที่เลข7กับเลข1นะครับพี่ๆเนาะ รูดไปที่เลข7นะครับผม70นะครับ73 78 10 13 18 3ตัว170นะครับ ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับ อันนี้ผมก็ได้เลข1กับเลข7รูดไปที่ เลข7นะครับ12 12 13 19 72 75 79นะครับ3ตัว17นะครับ ขออภัยด้วยเนาะจะให้4ตัวเลยนะครับ179นะครับพี่ๆ นะครับ ส่วนลาว VIP นะครับพี่ๆคืนนี้ ลาว VIP ผมให้ไปที่เลข 0 กับเลข 6 นะครับ ลูดไปที่เลข 6 60 61 68 01 03 08 นะครับ 3 ตัวนะครับ 068 นะครับผม นะครับสำหรับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางในค่ำคืนนี้ขอให้โชคดีนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ